สวัสดีครับพี่ๆ <coughs> สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับม่อนสุภกรนะครับในช่องม่อนคลาสสิกแม่ช่วงนี้กระแสเรื่องพระเก่าไปขุดพระเก๊พระอะไรนี่แรงซะเหลือเกินนะครับ <laughs> นะครับก็ให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้นะครับช่องพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านอย่างผมเนี่ยนะครับก็จะขอเกาะกระแสหน่อยแต่ว่าก็จะเป็นนำพระกรุแต่ว่าสร้างขึ้นใหม่ซึ่งเลียนพิมพ์พระกรุ ที่เป็นสุดยอดแห่งจักรพรรดิเนื้อชินนะครับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ที่ผมจะเสนอนะครับก็คือพระร่วงนะครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับพระร่วงหลังรางปืนจังหวัดสุโขทัยนะครับ เอาความไปเป็นมาก่อนผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าพระร่วงเนี่ยถ้าเป็นกรุเก่ากรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยหรือขึ้นที่จังหวัดลพบุรีหรือขึ้นที่กู่วัดเทวสังฆารามที่เป็นพระร่วงเท้าถ่านครับ เราก็จะทราบกันมาว่าดูจากเครื่องทรงต่างๆเนี่ยก็จะสร้างขึ้นในสมัยขอมใช่ไหมครับพระเจ้าชัยวรมันที่7ยุคเขมรบายนนะครับแต่ผมก็อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆต้องใช้วิจารณญาณซึ่งก็มีข้อมูลใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังเช่นผมจะขออนุญาตเอ่ยนะครับในเพจของเสียงสะท้อนอดีตนะครับของอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉันทัศน์นะครับเพียรธรรมนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครท่านก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าพระร่วงหลังรางปืนนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่สร้างในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7แต่อาจจะสร้างขึ้นมาในยุคของอาณาจักรสุโขทัยนะครับแต่การเรียกคำว่าพระร่วงเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่ากษัตริย์สุโขทัยก็ได้ชื่อว่าเป็นพระร่วงเช่นกันนะครับเขาบอกว่าเขาสังเกตมาบอกว่าในช่วงเขมรบายนเนี่ยเขาจะถือพุทธศาสนามหายานเนาะมหายานเนี่ยเขายังไม่มีพระเครื่องเขาว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> อันนี้เท็จจริงพี่ๆลองไปดูในคลิปนั้นนะครับผมก็แชร์ไว้อยู่นะครับ เขาบอกว่าพระเครื่องเนี่ยมันเข้ามาตอนเป็นเถรวาทเข้ามาแล้วนะครับก็คือยุคสุโขทัยเนี่ยมันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านนะครับเขาสังเกตว่าบางองค์เนี่ยก็จะไม่มีเทิดบางองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ทรงเทิดก็คือไม่ได้ใส่หมวกนะครับก็อาจจะสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในราวๆยุคสุโขทัยนะครับแต่ก็อายุร่วม800ถึง900 ปีเช่นกันนะครับเป็นระยะกว่าเกือบพันปีนะครับถ้าเป็นพระกู่เนาะก็ถือว่าเป็นจักรพรรดิแห่งเนื้อชินเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเนาะผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะทราบกันดีนะครับแน่นะครับผมก็วันนี้ก็เอาอันนั้นคือประวัตินะครับอันนั้นคือประวัตินะครับโอเค ส่วนพระที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือต้องมีฤทธิ์แหละ เกจิคณาจารย์ต่างๆก็เลยนำมาล้อพิมพ์มาเลียนพิมพ์เพื่อสร้างเป็นพระร่วงนะครับเป็นพระปางประทานพรยืนประทานพรนะครับแล้วก็ทรงเครื่องต่างๆเหมือนกษัตริย์ขอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกทรงเทิดนะครับมีสร้อยนะครับไม่ทราบว่าเขาเรียกสังวาลหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะแล้วก็จะมีนะครับมีประคตแล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเครื่องสิตาภรณ์ของ กษัตริย์นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพระนะครับเนาะ ถ้าจะเล่นกันแบบเป็นกรุจริงๆนะครับก็โอ้เป็นล้านๆนะพี่ๆนะครับใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจะเลือกเล่นที่สามารถเอื้อมถึงเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำองค์นี้ครับพระดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะครับ พระดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยขออนุญาตดูกล่องก่อนนะครับ ก็คือพระร่วงหลังรางปืนชินเงินหล่อโบราณนะครับ หล่อกรรมวิธีหล่อโบราณ รุ่นสร้างถวายพ่อหลวงของแผ่นดินนะครับ ของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนา วัดสังฆาราม อำเภอ บ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย สร้างเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2550 เป็นเสาห้านะครับ ตามกล่องนี้นะครับ หลวงพ่อจงนะครับ ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นเกจิคณาจารย์เรื่องชื่อของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ท่านสร้างไว้หลายรุ่น แต่ว่ารุ่นที่ผมมีที่จะนำมาเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพระร่วงเนื้อชินนะครับ ซึ่งทำได้เหมือนทั้งเนื้อหามวลสารแล้วก็พิมพ์ได้เหมือนพระกุเดิมกุเก่าที่ขึ้นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ นี่นะครับพี่ๆดูนะครับ ผมว่าพระรุ่นนี้เนี่ยน่าห้อยน่าเล่นนะครับ น่าสะสมมากนะครับ เพราะว่าทำเลียนพิมพ์ได้เหมือนมากเหมือนพระกุจริงๆนะครับ แล้วก็สร้างมาจากเนื้อชินซึ่งเป็นชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับ นี่ใช่ไหมครับพี่ๆอันนี้ก็เป็นพระร่วงเนาะที่ผมมาแนะนำผมเชื่อว่าถ้าตามความเชื่อเนี่ยโอ้ทุนทรัพย์เราไม่ถึงเป็นหลักล้านล้านที่เป็นแบบพระกุเนาะแต่สามารถห้อยเกจิคณาจารย์เนี่ยผมแนะนำองค์นี้นะครับ เนื่องจากสร้างที่สุโขทัยด้วยนะครับ สุโขทัยก็ต้นราชวงศ์พระร่วงเลยก็ สอดคล้องทั้งชื่อทั้งนามนะครับ ทั้งพระด้วยนะครับ จะต่อโค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ พระเนี่ย15 ปีแล้วนะครับ องค์นี้ผมยังเก็บไว้อย่างดีนะครับ สวยงาม อันนี้ไม่ได้ลานนะครับ เป็นรอยเฉยๆนะครับ อันนี้ให้ดูสันฐานนะครับ คือเป็นพระที่ปางประทานพรนะผมว่าอยากขออะไรก็น่าจะได้นะครับ <laughs> ตามความเชื่อนะครับพี่ๆตามความเชื่อนะครับ มือยกประหัตถ์ขึ้นในท่าประทานพรนะครับ นี่ความเชื่อของคนไทยก็จะเชื่อว่าพระร่วงเนี่ย ต้องเป็นสายคงกระพันนะครับนี่แต่ผมเชื่อว่าความเมตตาเนี่ยก็น่าจะมาเนื่องจากความอ่อนช้อยของพระพิมพ์นะครับ ถึงแม้จะแฝงไปด้วยความเข้มขรึม แต่ว่าพระเนี่ยยังมีความอ่อนช้อยนะครับนี่ครับ โอ้ยเป็นพระสวยนะครับ ท่านสร้างพระได้สวยมากจริงๆนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ มือผมก็สั่นมาก อันนี้จะมีโค้ดนะครับ อันนี้เป็นโค้ดครับ โค้ดก็ชัดเจนนะครับ ดูเนื้อพระนี่สวยงามมากจริงดูหน้าพระนะครับ พระพัก ก็ยังทรงเขาเป็น ขอมอยู่นะครับนะถึงแม้ว่าจะทำขึ้นมาใหม่แต่ว่า สวยงามนะครับพี่ๆนะผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ วันนี้ก็นำมาเล่าให้พี่ๆฟังนะครับ เท่านี้นะครับ โอ้ถ้าเลี่ยมห้อยนี่ผมคิดว่า องค์เดียวนี่คุ้มครองได้แน่นอนนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆตามความเชื่อนะครับพี่ๆตามความเชื่อนะครับ นี่ผมก็นำมาให้ชมนะครับ มีหลายรุ่นที่ดังๆนะครับ แต่ว่าผมมีรุ่นนี้ก็วันนี้ก็นำมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับองค์นี้ นะครับองค์นี้ยัง เดี๋ยวขอแทรกหน่อยนะครับยังปล่อยอยู่นะครับ ยังมีเหลืออยู่นะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยอันนี้เป็นบล็อก2นะครับก็ยังมีพร้อมกล่องให้เช่าบูชาอยู่นะครับ อันนี้ถึงจะปล่อยนะครับพี่ๆขอแทรกหน่อยนะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ขอแทรกมาในคลิปนะครับพระร่วงยังไม่ได้ปล่อยนะครับ แต่ว่าพระท่ากระดานพิมพ์เล็กเนี่ยองค์นี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับพี่ๆนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก หลังทุบนิยมก็ปล่อยอยู่เช่นกันถ้าชอบก็ทักเข้ามานะครับหากใครชอบและสนใจพระท่ากระดานเนาะนะครับ ดูครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วโบราณนะครับ แล้วก็ยังมีบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกของพระท่ากระดานเนี่ยองค์นี้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังมีอยู่เท่านี้นะครับพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะครับ ดูขอนฟ้าหน้าดำนะครับดูครับ นี่นะครับบล็อกแรกหลังทุบนิยมนะครับตำหนิมีพร้อมนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาสำหรับพระท่ากระดานนะครับขอแทรกนะครับ แต่สำหรับพระร่วงก็ต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิก สวัสดีนะครับ